ฝากระโปรงนิดหน่อยนะฮะน่าจะขัดได้น่าจะไม่ต้องทำอ๋อมีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะขัดก่อนแล้วกันเนาะมีสะเก็ดหินบ้างนะครับมีเบียดมีพ่นมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูว่าตะเข็บอะไรก็ยังสวยยางเดิมก็เก่าปีแล้วนะฮะของโยโกฮาม่าเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยเป็นยางแม็กซิสปี 2021 ให้ละกันจาก Walk in 859,000 บาทนะลดให้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะเหลือ 819,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำสู้โควิด Mid Year Sale เหลือเพียง 799,000 บาท
Welcome to the future.
สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับคลิปที่แล้วเรารีวิวดิบเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะตอนนั้นยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำสีวันนี้ล้างเสร็จใหม่ๆมาพร้อมแบบราคาสุดพิเศษเร้าใจอย่างที่บอกไปนะ 799,000 บาทเดี๋ยววันนี้รีวิวกันให้ดูเลยว่าล้างขึ้นมาแล้วจะสวยกว่าเดิมแค่ไหนนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Honda Civic FK 5 ประตู 1.5 Hatchback ไม่ 50,000 ไม่ 50,000 แล้วก็เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้นะล้างเสร็จแล้วเก็บสีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเรามาดูพร้อมๆกันเลยอ้าวเป็นไงกันบ้างราคาเร้าใจมากๆเลย 799,000 บาทนะฮะรถบ้านมือแรกมือเดียวเลยโมเดลผลิตนะปี 2018 นะฮะจดทะเบียนต้นปี 2019 เลยนะกับเลขไมล์แค่ 50,000 กิโลเมตรราคารถใหม่ป้ายแดงตัวนี้นะฮะ 1,169,000 บาทกอายุรถแค่ 3 ปีกับเลขไมล์แค่ 50,000 กิโลเมตรรุ่นนี้เป็นฮัชแบ็กนะครับกระจังหน้าก็จะใช้สีดำเงาแบบนี้เลยนะครับโลโก้ใหญ่โตแบบนี้สวยงามเลยมีไฟตัดหมอกให้เหมือนเดิมครับตามสเปคเดิมจากโรงงานนะโคมไฟหน้าเป็น LED นะครับมีไฟ Daytime Running Light มาให้เหมือนเดิมเลยนะครับสีสันต้องบอกว่าตอนที่เข้ามานะก็มีริ้วมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ทำสีมาให้เรียบร้อยแล้วแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรเนี่ยไม่มีนะแต่ถ้าใครที่ดูคลิปที่แล้วจากตอนที่แล้วที่เรารีวิวดิบเนี่ยชิ้นนี้จะมีบุบหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็จะมีเคาะมีพ่นมีทำสีมาบ้างนะครับส่วนประตูนะฮะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะฮะอาจจะมีสะเก็ดหินมีถลอกนิดหน่อยนะถ้าใครอยากได้ผิวใสๆอยากไปอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันอาจจะมีรอยถลอกหน่อยถ้าใครอยากไปอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันถ้าใครอยากจะให้เก็บสีก็บอกนะครับเดี๋ยวทำเพิ่มให้นะครับ2ชิ้นนี้แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยโอเคมันก็ค่อนข้างยังใสยังสวยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขายอย่างนี้ไปก่อนแต่ถ้าอยากให้เก็บสีบอกมาเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ กระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เท่ๆด้วยนะครับแก้มนี้มีทำสีมีพ่นนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันตัวล้อแม็กนะครับก็เป็นลายเดิมจากโรงงานเลยนะครับมาในหน้าเงาร่องดำนะครับเป็นแม็ก5รูพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนะครับยางของเดิมก็ค่อนข้างจะโล้นและผมก็เลยจัดการเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะครับเป็นยางของ Maxxis นะครับ Maxxis แล้วก็ยางสัปดาห์ที่ 31 ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้ยางใหม่ป้ายแดงแกะกล่องทั้ง 4 เส้นใช้ได้อีก 4 ปีสบายๆเลยนะฮะดอกยังสวยยังลึกยังคมมากๆนะครับมือจับนะฮะมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry มาให้นะครับมีฟิล์มให้รอบคันจากเจ้าของเดิมหลังคานี่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะไม่ได้ทำสีอะไรล้างให้อย่างเดียวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ เปิดมาดูโครงสร้างกันหน่อยซิเริ่มกันจากด้านนี้กันก่อนเลย marking หัวน็อตยังอยู่ครบนะครับแก้มมีรอยถอดนะครับแต่ว่าซอกในพวกนี้เดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับอยู่ครบนี่นะฮะสวยงาม นะฮะอยู่ครบนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์ครับเรียบเนียนไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่าแม้แต่สติกเกอร์ขอบโครเมียมชายประตูก็ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเรียกว่า ขับอย่างเดียวฮะพวกนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับพวกนี้เดิมหมดไม่ได้ยุ่งอะไรหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับประตูหลังขวาอย่างที่บอกมีริ้วมีรอยนิดหน่อยนะครับถ้าอยากให้ทำก็บอกมาเดี๋ยวทำเพิ่มให้นะครับถ้าใครดูสีแล้วโอเคแล้วนะนิดๆหน่อยๆก็จะไปตามนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับด้านหลังนะครับมี marking อยู่ครบตัวอักษรคมกริบนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับตัวอักษรคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คกันต่อครับ ที่เสากลางเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงาม นี่นะครับ อยู่ครบนะฮะโอ้ถือว่ายังเหนียวมากนะฮะดึงไปยังดังปัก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  เม็ดอาร์คอยู่ครบด้านหลังนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะในสไตล์ฮัชแบ็กใช้รหัสตัวถัง FK นะครับเรียกว่าโดดเด่นเท่มากๆเลยซึ่งมีข้อดีด้วยเวลาจุสัมภาระเนี่ยสามารถหันหลังมาเอื้อมหยิบสัมภาระได้โดยไม่ต้องลงจากรถนะครับแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างเท่นะครับไฟท้ายบูมเมอแรงเหมือนเดิมฮะคล้ายๆตัว FC นะครับ นะแต่ว่าตัวนี้จะเป็น Hatchback นะครับแล้วก็ใช้เครื่อง 1.5 เทอร์โบด้วยนะครับด้านหลังนะฮะเรียบร้อยดีผ่านการเก็บสีมาบ้างนะครับมีริ้วมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆไฟท้ายบูมเมอแรงยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีสวยงามดีด้านหลังนะฮะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยโอ้ดูแล้วเหมือนสไตล์รถแรลลี่เลยนะครับด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดมาแล้วนะครับโครงสร้างด้านในครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยนะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับฟิล์มยังอยู่ในสภาพดีมากๆนะครับมีแผ่นบังสายตามาให้ด้วยนะครับทั้งตรงนี้ก็มีเนาะตรงนี้ก็มีนะครับเอาไว้บังสายตานะครับ เพื่อความส่วนตัวเวลาเก็บสัมภาระหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับโครงสร้างด้านในฮะก็ถือว่ายังสวยมากๆวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาถือว่ายังอยู่ในสภาพดีมากๆนะมีแม่แรงครับชุดอุปกรณ์ถอดล้ออะไรก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีนะครับมีถาดรองกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ พรมพื้นฮะสวยงามมากๆนะถือว่าใช้รักษาไม่ค่อยได้บรรทุกของอะไรใหญ่ๆนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะครับเปิดมาแล้วด้านในก็จะมีล้ออะไหล่มาให้เช่นเดิมนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ถอดล้อทั้งหลายแหล่ล้ออะไหล่รุ่นนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะฮะ ด้านหลังนี่เราจะเห็นโครงสร้างเลยว่าเดิมๆเลยนะฮะไม่มีร่องรอยของการเคาะการพ่นการ ลุยน้ำสนิมอะไรเนี่ยไม่มีนะครับสวยงามเคาะไปยังบางๆใสๆเดิมๆเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเลยแถบซ้ายครับผมล้อแม็กเรียบร้อยดีสวยงามนะครับแล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อยางเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ4เส้นเป็นยางใหม่สัปดาห์ที่31ปี2021จาก Maxxis เลยเพราะฉะนั้นดอกยางชุดนี้4ปีได้ สบายๆนะครับอีก4ปีขับไปเลยยาวๆมือจับฮะสีเดียวกับตัวรถมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ให้ทั้ง2ฝั่งนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างล้อแม็กนะครับเรียบร้อยดีหน้าเงาร่องดำพร้อมกับยางใหม่4เส้นปี 2021 ภาษีต่อให้แล้วด้วยหมดอีกทีกรกฎาคมปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยนะครับโครงสร้างหลักครับผมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยว่า4บานหน้าตาเหมือนกันหมดนะฮะหัวน็อตครับผมที่เสานะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่าบ่งบอกเลขตัวถัง MRHFK 4820JT101984 เลขเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบก็จะใช้รหัส L15B7 3651985 นะครับด้านข้างก็เดิมหมดนะเม็ดอาร์ค อยู่ครบ สวยงามอยู่ครบนะฮะเสาพวกนี้เดิมหมด marking ยังอยู่ครบเลยฝั่งนี้แก้มจะเดิมหน่อยไม่มีรอยถอดนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยไป เรามาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่และ 1.5 เทอร์โบ 174 แรงม้านะครับ ก็เรียกว่าทั้งแรงแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะครับเปิดมาแล้วฮะเป็นเครื่องใหม่เลย Earth Dream VTEC Turbo 1.5 ลิตรนะครับ ก็เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะฮะโครงสร้างหลักๆเนี่ยถือว่ายังเดิมนะครับจะมีแค่แก้มขวาที่ถอดมาเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อนดีกว่านะครับเริ่มจากฝั่งเดิมก่อนนะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับซอกในหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบแก้มซ้ายฝั่งนี้จะเดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คฝั่งซ้ายครับตัวอักษร EAL คมๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเลยนะครับเบ้าโช้คหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นเหล็กนะครับสีดำนะรูกลมรูกลมนะครับคานหน้ารุ่นนี้จะมีพลาสติกบังนะเราดูตรงนี้เอาละกันนะมันจะเป็นเหล็กสีดำเม็ดอาร์ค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 อยู่ครบรูคม marking marking อะไรยังอยู่ครบ marking ยังอยู่ครบคานหน้ารูกลมรูกลมนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับตัวอักษรคมๆฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอักษร EAR นะครับคมๆแบบนี้เลยเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์ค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 สวยงามรูกลมคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับนะฝั่งนี้ซอกฝั่งนี้เดิมหมดนะแต่จะมีแก้มขวานะที่บอกว่ามีถอดมาเคาะมาพ่นนะเพราะฉะนั้นหัวน็อตแก้มขวามีรอยถอดฝั่งนี้ก็มีรอยถอดนะครับ นะมีรอยถอดรอยพ่นนะแต่ว่าโครงสร้างพวกนี้ยังเดิมหมดก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่น่าเกลียดนะยังเล่นได้ฝาโปร่งอาจจะมีรอยถอดมาพ่นนะครับแต่ว่าด้านใต้พวกนี้เดิมหมดไม่ได้ยุ่งอะไรแผ่นกันร้อนยังสวยนะครับแนวซิลิโคนเองก็ยังสวยยังตรงนะครับรูกลมรูกลมแนวไม่ใช่สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะรูกลมคมกริบรูคมรูกลมรูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเการูคมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะรูคมรูกลมนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงาม น็อตฝาโปร่งมีรอยถอดมาทำสีบ้างนะครับแต่ว่าย้ำอีกทีว่าด้านในพวกนี้ไม่ได้พ่นนะฮะพ่นเฉพาะรอบนอก นะครับโอเคก็ถือว่ายังสวยยังใสเล่นได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยไป มาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับรุ่นนี้สเปคเดิมจากโรงงานเนี่ยก็จะให้เบาะหนังแท้ สีดำได้สีเทามาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าที่คนขับเลยนะครับ ตัวเบาะเองนะฮะเราฟอกให้อย่างเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าดูแล้วเขาใช้รักษามากๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะถือว่า สวยงามมากๆ เพราะว่าต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวเขาจะไม่เยอะนะเขาจะตัวเบาๆ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นลงอะไรเนี่ยเบาะก็จะค่อนข้างจะยังสวยนะครับ ไม่ค่อยถลอกไม่ค่อยมีรอยแตกรอยปริอะไรเนี่ยน้อยมาก วัสดุภายในยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีโลโก้อะไรถือว่าก็ยังสวยนะครับ มีปุ่มสตาร์ทมีอะไรให้ มีลำโพงเสียงแหลม tweeter ให้แผงประตูอะไรก็ยังสวย แถมฟิล์ม 3M มาให้ด้วยขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากนะวัสดุภายในอะไรถือว่ายังสวยนะ สติกเกอร์ขอบประตูยังไม่แกะเลยอะนะครับอย่างเดียวนะดูแล้วไม่รื้อไม่งัดไม่แงะไม่แกะไม่เกาอะไรทั้งนั้นนะครับเบาะเองก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับนะมีหัวหมอนให้ 3 ตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX มาให้ มีที่เท้าแขนกับร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆเลยนะครับ ข้อดีของรถฮัชแบ็กอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเอื้อมไปหยิบของสัมภาระได้โดยไม่ต้องลงจากรถนะครับ รวมถึงตัวเบาะเองเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะพับได้นะครับ ลงมาเนี่ยคล้ายๆ Honda Jazz เลยนะฮะเนี่ยเวลาเราจะเก็บของอะไรเยอะๆเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บของได้เยอะกว่ารุ่นซีดานพอสมควรนะครับนี่นะฮะเราสามารถพับลงมาได้แบบนี้เลย แล้วเราก็เปิดท้ายแบบนี้นะเผื่อว่าเราไปช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์อะไรใหญ่ๆนะฮะเราก็โยนมันเข้าไปได้เลยฮะนี่กว้างขวางสบายสะดวกสบายพับเบาะแบบ 60-40 ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ด้านหน้าซ้ายกันบ้างนะฮะก็เป็นสเปคเดิมจากโรงงานอุ้ยได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยฮะพี่น้องคันนี้ได้คู่หน้าเป็นไฟฟ้าเลยนะฮะตัวเบาะเองก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ดีแผงประตูอะไรยังสวยงามเรียบร้อยดีเดี๋ยวไปลองขับกันเลยไปลองขับกันเลยนะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทพร้อมกับกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองก็มีให้ครบนะครับ เลขไมล์ปัจจุบัน 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะกับรถอายุ 3 ปีก็ตกปีหนึ่งก็หมื่นปลายๆนะครับแอร์ฮะเปิดแอร์ก่อนร้อนเหลือเกิน นะครับแอร์ก็เป็นดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้ 7 ระดับนะครับจะใช้ระบบสัมผัสก็ได้ นะครับหรือใครไม่ถนัดระบบสัมผัส นะครับจะใช้หมุนหมุนเอาแบบนี้ก็ได้นะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้แบบดิจิตอลเลยปรับทิศทางอะไรก็แบบดิจิตอลเลยนะครับแล้วก็มีระบบแอร์ auto ให้เหมือนเดิมนะครับแอร์ใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็หน้าจอฮะระบบสัมผัสก็สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลัง นะแบบ 3 มุมมองเหมือนเดิมเลยนะครับมุมมองด้านบนมองปกติมุมมองเลนส์วายระบบความบันเทิงก็สเปคเดิมจากโรงงานนะครับ Bluetooth iPod iPhone HDMI USB นะครับเล่นเพลงจากมือถือได้อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับคอนโซลด้านหน้าฮะเป็นสีดำนะครับ มาแบบ soft touch นิ่มๆนะครับ ก็เน้นความดุความเข้ม แล้วก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย AIRBAG 8 ใบ พร้อมกับเบรก ABS วัสดุภายในก็จะเน้นโทนสีดำนะครับ เน้นความดุความเข้ม นะครับ พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift มาให้นะครับ เพิ่มลดเกียร์ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็มี CruiseControl มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียง กระจกไฟฟ้าคู่หน้านี่เขาให้แบบออโต้มาเลยนะฮะ โอ้เรียกว่าสะดวกสบายมากขึ้น กระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้านับ central lock ใช้งานได้ตามปกติมี traction control on off มาให้เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวเกียร์เองก็เป็นเกียร์ CVT นะฮะ โอ้เรียกว่าสติ๊กเกอร์อะไรยังไม่แกะเลยนะฮะ เจ้าของเดิมนี่ขับอย่างเดียวนะฮะ ไม่รื้อไม่อะไรทั้งนั้น มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดมาให้ แล้วก็มีเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วก็auto brake hold มาให้ด้วยนะครับ ผมชอบร่องวางแก้วน้ำของเขามากเลยนะ เขาดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างจะใช้งานได้จริงนะฮะ วางทั้งแก้วลึกแก้วตื้นอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถถอดเก็บไว้ก็ได้ในกรณีที่เราอยากจะวางของอะไรเยอะๆเนาะ แล้วก็ที่เท้าแขนเองก็ดีไซน์มาได้ดีนะฮะ สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ระยะก็จะรับกับคันเกียร์พอดี แล้วก็เปิดออกมาได้ด้วยนะฮะ ด้านในก็จะชาร์จ USB charger มาให้อีก แล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยเขาถือว่าทำมาใหญ่มากๆ หยิบของเข้าออกง่ายเนาะ เพราะว่ามันเปิดตรงนี้จะมีspace ค่อนข้างเยอะ ด้านใต้บ้าง ด้านใต้ก็จะเป็นพอร์ตพวก USB AUX HDMI น้ำอะไรทั้งหลายแหล่ ชาร์จมือถืออะไรก็จะอยู่ใต้นี้หมดเลยนะครับ เพดานกันบ้างนะฮะ เพดานก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะครับ กระจกมองหลังแบบทั่ว ๆ ไป มีไฟส่องสว่างให้คู่หน้ากับตรงกลางมาให้ เพดานจะใช้โทนสีดำนะฮะ ก็จะดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีเจิมไม่มีรอยขีดข่วนนะถือว่าสวยงามเรียบเนียนมากๆนะฮะ อันนี้รถสไตล์ผู้หญิงขับนะ ก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะภายในก็จะสวยงามนะครับ ใช้ค่อนข้างถนอมมากๆ มีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วย 2 ฝั่งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเอกสารกันหน่อยซิเจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างกับคันนี้นะครับเช็คระยะไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ถึงดิวและใกล้ถึงดิวละ51,000 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวก่อนออกรถผมเช็คระยะซ้ำให้อีกทีหนึ่งละกันสำเนารถกันก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดลผลิตปี 2018 นะครับ จดทะเบียนกลางปี 2019 เลยนะฮะ ภาษีพรบต่อให้เราด้วยนะครับ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลยนะครับ Civic FK ลงท้ายด้วยเลขตัวถัง T109 8C นะครับเลขเครื่องยนต์ L15B73651985 นะครับ173 แรงม้า 1.5 ลิตร สีเทาเดิมจากโรงงาน มือแรกผู้หญิงขับนะฮะผ่อนกับ Honda Leasing เดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้เลย คู่มือใช้งาน book service อะไรมีให้ครบนะฮะ สมุด warranty มีให้แฟ้มมีให้ คู่มือใช้งานมีให้ครบเหมือนเดิมนี่มีให้เลย ติดฟิล์มจาก 3M มาให้ด้วย <laughs> ขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากนะครับอันนี้วันออกรถเขาไม่ได้เขียนนะฮะ แต่ว่าเราเช็คประวัติแล้วเขาออกปลายปี 2018 นะฮะ เป็นโมเดล Hatchback ปี 18 สี Modern Steel Metallic นะครับ ผู้หญิงขับนะฮะ ออก Honda First นะครับ รถใช้อยู่กรุงเทพนี่เอง เลขตัวถังอยู่ไหนเนี่ย FK 48020 T 101984 นะครับ เลขเครื่องยนต์ L15B73651985 นะครับ ดูแลรถดีจริงๆด้วยเข้าศูนย์ตลอดเลย เช็ค 9,000 โล เช็ค 19,000 เช็ค 28,000 เช็ค 36,000 เช็ค 46,000 นะครับ ล่าสุดเมื่อเมษานี่เองนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ก่อนออกรถนะฮะ ผมก็จะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เหมือนเดิมละกันเอาไปลองขับกันดีกว่าครับไปแอร์เย็นสบายนะครับ ช่วงล่างนุ่มนวลได้ยางใหม่ 4 เส้นปี 2021 ด้วยนะครับ ก็ช่วงล่างก็ถือว่านุ่มนวลนะครับ เดี๋ยววันนี้รถก็ค่อนข้างจะหนาแน่นอาจจะลองได้ไม่เยอะนะฮะ ลองได้พอหอมปากหอมคอนะฮะอัตราเร่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ โอ้โหค่อนข้างพุ่งมากๆเลยนะครับ เบรกก็ดีเยี่ยมโอเคนะครับ ก็ช่วงล่างดีนุ่มนวลนะฮะ วงเลี้ยวก็น่าจะแคบพอสมควรอยู่แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยวให้ดูกันสักเล็กน้อยละกันนะครับ ก็รถสไตล์ฮัชแบ็กน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ พลาดไม่ได้เลยนะครับ โอเค ก็วงเลี้ยวนะฮะ เท่าที่ดูก็ค่อนข้างแคบใช้ได้ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะผ่านแบบง่ายๆเลยฮะ สบายๆเลย โอเค เดี๋ยวไปฟังราคากับโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยนะครับไปอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาวก Honda Civic FK Hatchback 5 ประตูนะฮะ แนะนำคันนี้เลย 2018 1.5 Hatchback ไม่ 50,000 เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ เป็นรถของผู้ติดตามเราในช่องรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มีเก็บสีมาบ้างเล็กๆ น้อยๆนะฮะ แก้มหน้าขวานี่มีเคาะนะ อย่างที่เราดูไปแล้วในคลิปนะ มีเคาะมีพ่นนะ ประตูตอนนี้มีริ้วมีรอยอย่างที่บอกนะ ใครอยากให้เก็บสีก็บอกแล้วกัน ใครเห็นว่านิดๆหน่อยๆ อยากจะไปตามนี้ก็เดี๋ยวขัดให้อีกทีหนึ่งละกันนะฮะตัวนี้นะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงอย่างที่บอกนะ 1,169,000 บาท กับอายุรถแค่ 3 ปีกับเลขไมล์แค่ 50,000 กิโลเมตร ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านขายอยู่ 759,000 บาทพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาพิเศษจากคลิปเดิมคลิปที่แล้วนะฮะ 819,000 บาทลดได้เลยอีก 20,000 เหลือเพียง 799,000 บาท โอ้โห ถูกจริงๆนะ 799,000 บาท ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะ เราก็จะได้ขับตัวนี้เลย 2018 Honda Civic FK 1.5 Hatchback ไม่ 50,000 ราคานี้ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รีวิวแบบด่วนๆคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com